ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนหลักสี่ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องนะครับได้นำเหรียญกษาปณ์ ขององค์พ่อร.9มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมอีกแล้วนะครับ ว่าเป็น เหรียญแบบไหนนะครับซึ่ง มีอยู่จริงนะครับใน การจับจ่ายใช้สอยนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ เราไปติดตามข้อมูลสั้นๆนะครับกับเหรียญที่มีราคาสูงนะครับ สูงถึง 1,200 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์ ชนิด1บาทนะครับเราไปติดตามข้อมูลนะครับกับเหรียญ1บาทนะครับองค์พ่อร.9นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของเหรียญครับด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเพียงพักทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญครับด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านขวาข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ นี่ก็คือ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซึ่งเป็น พระเศียรใหญ่นะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับจะเป็น รูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ด้านบนครับมีข้อความว่าประเทศไทยและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพ.ศ. 2556 นะครับ เป็นเหรียญชนิด1บาทนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ ครับดูจำนวนการผลิตนะครับปีพ.ศ. 2556ไม่มีจำนวนการผลิตซะด้วยนะครับสำหรับ ยอดการผลิตไม่มีนะครับ แต่เราไม่สนใจนะครับเราไม่สนใจ เราจะมาดูความพิเศษของเหรียญนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่า เป็นเหรียญ ที่ ปกตินะครับเห็นไหมครับ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือตรงขอบเฟืองนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับสังเกตไปกับ ทางช่องนะครับ ช้าๆนะครับ และชัดๆนะครับ นะครับ ดูดีๆนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ พอเราพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าความพิเศษของเหรียญนี้คือ เป็นพระเศียรตรงนั่นเองนะครับพระเศียรตรง นะครับ เพื่อนๆดูไม่ผิดนะครับว่านี่คือพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งปนอยู่กับเหรียญที่เราใช้ครับใช้จ่ายกันทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สังเกต กันนั่นเองนะครับว่ามีเหรียญแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับพลิกอีกด้านหนึ่งครับ มาดูเหรียญที่ปกตินะครับปกติคือ เอาเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้คือเหรียญปกตินะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพระเศียร จะกลับลงนะครับ นี่คือเหรียญที่มีราคาแค่1 บาทนะครับ เท่าราคาหน้าเหรียญนะครับ ดูอีกทีนะครับ พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ พระเศียรกลับแบบนี้นะครับไม่มีราคานะครับ มาดูเหรียญนี้เหรียญที่มีความพิเศษเหรียญมีความพิเศษแล้วมีราคาสูงถึง หลักพันนะครับ ดูนะครับ พลิกไปกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญที่ มีราคาสูงถึงหลัก 1,000 บาทนะครับ และอาจจะ สูงถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะมีการประมูลขายนะครับในเพจ Facebook นะครับ เริ่มต้นนะครับเหรียญนี้อยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับ ครับเห็นไหมครับ ว่าความต่างของเหรียญธรรมดากับเหรียญนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆลองหาดูนะครับว่าอาจจะอยู่ที่เพื่อนๆก็ได้นะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาหลักพันนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ราคา1 บาทครับเหรียญนี้นะครับ1 บาทนะครับ ชัดเจนนะครับ มีการเปรียบเทียบเหรียญครับลอง หยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ที่เรา มีอยู่นะครับแล้วก็ หมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับว่าเป็นแบบนี้ไหมนะครับนี่คือเหรียญราคาหลักพันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญนะครับที่มีราคา ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญปีพศนี้นะครับพศไหนก็ได้นะครับ ลองหาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ ขอจบการรีวิวนะครับเหรียญพระเศียรตรงไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับให้ ทางช่องนะครับ ได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญ ชนิด1บาทพระเศียรตรงไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ